นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ห้าร้อยสี่สิบเก้ากับชื่อตอนกระบี่โบยบินก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆท่านที่คอยคอมเมนต์และก็คอยสนับสนุนเราในทุกๆช่องทางวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวีรยุทธ์นะครับที่โดเนทมาให้เราเป็นจำนวนเงินยี่สิบสองบาทขอบคุณเป็นอย่างมากครับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนก็สามารถโดเนทโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้ต่อสู้กับหลิวเก๋อจักรพรรดิยงโชและท้ายที่สุดผลมันก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลู่โจของเรานะครับปรมาจารย์จอมหาวายร้ายจีเทียนเต้าก็สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับหลิวเก๋อไปได้ในที่สุดตอนนี้คนเดียวที่ยังเหลือรอดอยู่ที่มาพร้อมกับจักรพรรดิยงโชนั่นก็คือหนึ่งในแปด ทหารราชองครักษ์นะครับอย่าง ตัวของกูยี่หรานกูยี่หรานนั้นนะครับ <coughs> ตัวเขาเป็นทหารที่มากด้วยประสบการณ์และบัดนี้เขาได้ต่อสู้กับเจ้าแห่งเกาะเพิงไหลอย่างหวางซื่อเจียนะครับ การต่อสู้ก็กินเวลามาเป็นกว่า ระยะเวลาสักพักใหญ่แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ในช่วงท้ายเกมใครกันจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยไป ในเวลานี้นะครับพลังแผ่สวรรค์ของลัทธิขงจื้อแม้ว่าจะดูอ่อนโยนแต่แท้ที่จริงแล้วมันกลับทรงพลังมันเป็นพลังที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความนุ่มนวลอยู่ในตัวของมันเองเมื่อพลังแผ่สวรรค์ปลดปล่อยออกมานะครับมันสามารถสร้างสรรค์ได้ตามความต้องการของผู้ใช้พลังแผ่สวรรค์มีพลังคล้ายคลึงกับพลังลมปราณที่อยู่ในร่างกายนะครับและเพราะเป็นแบบนั้นจึงมีคนจำนวนมากต้องการฝึกฝนวรยุทธ์ในแบบฉบับของชาวลัทธิขงจื้อที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มียอดฝีมือมากมายหลายคนนะครับในราชสำนักเองก็มียอดฝีมือลัทธิชาวขงจื้ออยู่เช่นกันในบรรดาแม่ทัพใหญ่ทั้งแปดนะครับกูเฉิงและกูยี่รานต่างก็เป็นยอดฝีมือจากลัทธิขงจื้อกูยี่รานเคยช่วยจักรพรรดิยงโชต่อต้านชนเผ่าอื่นนะครับจนสร้างสันติสุขให้กับชาวดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ได้เพื่อดินแดนเพื่อประชาชนแล้วกูยี่รานไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางจักรพรรดิยงโชของตัวเขาแน่มีเสียงกระหึ่มดังนะครับจากบนอากาศมันเป็นเสียงของพลังแผ่สวรรค์ที่ขึ้นออกมา ที่กำลังแผ่ขยายออกมาจาก พลังแผ่สวรรค์ได้ก่อตัวกันจนกลายเป็นอักษรตัวอักษรทั้งหลายปรากฏขึ้นรอบๆตัวของกูยี่รานเพียงแค่ชั่วครู่เดียวเท่านั้นนะครับตัวอักษรทั้งหมดก็ล้อมรวมกันจนกลายเป็นมังกรตัวใหญ่ยักษ์ผนึกมังกรอักษรทอง กูยี่รานได้ส่งเสียงร้องออกมานะครับพร้อมกับผนึกมังกรอักษรทองของตัวเขาที่ทะยานขึ้นดวงตาของหวางซื่อเจียเบิกกว้างหวางซื่อเจียได้ยกแขนทั้งสองข้างนะครับอย่างสุดกำลังก่อนที่จะสร้างมันพลังเพื่อป้องกันตัวเองและแล้ว ตูมการโจมตีครั้งแรกของพลังอักษรนะครับมังกรได้ทำลายม่านพลังของหวางซื่อเจียในทันทีตัวเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องล่าถอยแม้ว่าจะล่าถอยนะครับแต่พลังผนึกอักษรมังกรทองก็ได้ไล่ล่าโจมตีหวางซื่อเจียอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายที่ทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันหวางซื่อเจียนั้นนะครับรู้ตัวดีว่าต้องตายแน่ถ้าหากไม่ระมัดระวังให้มากพอกูยี่หรานในตอนนี้ได้ควบคุมพลังผนึกอักษรมังกรทองด้วยมือทั้งสองข้างพลังผนึกอักษรมังกรได้พุ่งเข้าหาหวางซื่อเจียเป็นครั้งที่สองดวงตาของมังกรดูคล้ายกับตัวอักษรอันใหญ่ยักษ์ หวางซื่อเจียขมวดคิ้วนะครับตัวเขาได้เคลื่อนไหวฝ่ามือก่อนที่จะป้องกันการโจมตีอีกครั้งหวางซื่อเจียเจ้าน่ะถูกลอกแล้วพลังผนึกอักษรมังกรทองนะครับได้แยกออกเป็นสองส่วนมันได้จู่โจมหวางซื่อเจียและหวางซื่อเจียจากทางด้านซ้ายและขวาอย่างพร้อมเพรียงกันเฮ้อแบบนี้แย่แน่ตูมหวางซื่อเจียนะครับกำลังแยกฝ่ามือออกทุกอย่างมันสายเกินไปก่อนที่จะสร้างม่านพลังขึ้นมาได้หวางซื่อเจียก็ถูกหัวของมังกรทองโจมตีเข้าเสียก่อนหัวของมังกรทองได้เข้ากระทบกับแขนของหวางซื่อเจียนะครับ จนทำให้ตัวเขานั้นกระเด็นกลับไปหวางซื่อเจียพยายามต่อสู้กับความเจ็บปวดในขณะที่ล้มลงกับผืนกูยี่รานพยักหน้าพึงพอใจพลังอักษรมังกรทองกำลังพันรอบตัวเขาเจ้าเกาะเผิงหวางเฮ้อเจ้าแห่งเกาะเผิงไหลหวางซื่อเจียมีดีแค่นี้สินะน้อยในกูยี่รานปีจีได้ฝึกฝนจนมีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเมื่อนานมาแล้วทำไมเจ้าถึงต้องดื้อด้านแบบนี้ด้วยเฮ้อหวางซื่อเจียถ้าหากไม่มีหลักฐานกับตาฝ่าบาทของข้าเขาก็จะไม่เชื่อ ฝ่าบาทของข้าก็คงไม่เข้าถ้ำเสือโดยไม่มีมูลแน่หลิวเก๋อเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้อในโลกนี้จะมีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบไม่ได้ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบข้าได้พูดในสิ่งที่ข้าต้องการไปหมดแล้วเอาละนะได้เวลาส่งเจ้าไปลงนรกแล้วกูยี่รานนะครับไม่อยากเสียเวลาพูดคุยอีกในตอนนั้นเองพลังผนึกมังกรทองของเขาก็ได้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวพลังผนึกอักษรมังกรทองได้หมุนอยู่บนอากาศนะครับก่อนที่จะพุ่งไปที่ใบหน้าของหวางซื่อเจียเฮ้อข้าน่ะไม่ใช่พวกที่กลัวตายหรอกนะ หวางซื่อเจียปลดปล่อยพลังลมปราณออกมาในตอนนั้นเองปุ๊ฟปุ๊ฟปุ๊ฟเสียงอะไรบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านบนเสียงดังขึ้นนะครับมันฟังดูไม่เหมือนกับ เสียงที่ดังขึ้นฟังดูไม่เหมือนอะไรมันได้ดึงดูดความสนใจของทั้งสองคนเอาไว้ได้บนท้องฟ้าบัดนี้นะครับมีกระดีมีกระบี่เล่มหนึ่งหมุนตัวลงมาเมื่อมองไปที่กระบี่นะครับในแวบแรกมันไม่ได้ดูน่าสะดุดตาสักเท่าไหร่แต่ถึงแบบนั้นความเร็วที่กระบี่มียังดูน่าตกใจกระบี่นินโลหิตได้หมุนตัวลงมาก่อนที่จะส่งเสียงแตกต่างจากอาวุธชิ้นอื่นๆนะครับที่สำคัญเป้าหมายของมันก็คือโจมตีไปที่ผนึกอักษรมังกรทองตัวใหญ่เมื่อกระบี่นินโลหิตกำลังพุ่งเข้าใส่พลังผนึกอักษรมังกรทองกระบี่นินโลหิตก็ได้ปล่อยพลังงานออกมา มันได้ตัดผ่านมังกรทองไปนะครับมังกรถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนและแล้วมันสูญเสียการควบคุมไปในทันที พลังผนึกอักษรมังกรทองนั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่จะล่วงลงสู่พื้นนะครับและหายไปในพริบตาผนึกมักผนึก <coughs> พลังผนึกอักษรมังกรทองที่ถูกทำลายไปนะครับได้ทำให้ท่าทีของกูยี่รานเปลี่ยนแปลงไปกูยี่รานนั้นได้เดินโซซัสโซโซเซถอยหลังกลับไปสิบเก้านะครับก่อนจะตั้งหลักได้อีกครั้งเมื่อเห็นกระบี่ที่อยู่ตรงหน้ากูยี่รานนะครับก็รู้สึกใจคอไม่ดีกระบี่ที่ตัดพลังผนึกมังกรทองของเขาได้นะครับได้หมุนรอบตัวเองก่อนที่จะปักลงไปที่ผืนแสงแดดได้ส่องไปยังกระบี่เล่มนั้นใครก็ตามที่มีสายตาที่หลักแหลมก็จะบอกได้ทันทีนะครับว่ากระบี่เล่มนี้มีความสามารถพิเศษเป็นที่รู้กันดีว่าอาวุธดับสวงสวรรค์สามารถทำลายพลังงานได้กระบี่ที่สามารถสังหารพลังผนึกอักษรมังกรทองได้เช่นนี้มีเพียงแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้นคงจะมีแต่ผู้เป็นเจ้าของกระบี่นิลโลหิตเท่านั้นที่จะปรากฏตัวในที่แห่งนี้ณวันนี้หวางซือเจียและกูยี่ร้านนะครับต่างก็นึกถึงคนคนเดียวกันคนคนนั้นก็คือยู่เฉิงไห่ศิษย์ลำดับที่หนึ่งของจินถิงซานชายผู้เป็นเจ้าสำนักอเวจีและเป็นยอดฝีมือผู้ที่มีพลังวะผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบขั้นสูงสุดที่พยายามยึดครองโลกมันจะต้องเป็นยู่เฉิงไห่แน่กูยี่ร้านนะครับประมาณเล็กน้อยตัวเขาอดไม่ได้จึงเงยหน้าขึ้นสายตาของเขาดูหวาดหวั่นนะครับยู่เฉิงไห่ที่กำลังสวมใส่ชุดออกรบก็ได้บินลงมาจากท้องฟ้าไม่นานนักนะครับตัวเขาก็ลงสู่พื้นได้อย่างสง่างามตูมเกิดคลื่นเสียงกระเพื่อมไปทั่วราวกับดาวตกที่พุ่งมายัง โลกใบนี้ กระบี่นิลโลหิตได้ลอยละล่องขึ้นนะครับและบินกลับไปหาในมือของยู่เฉิงไห่อย่างรวดเร็วเป็นภาพที่บอกได้เลยว่าโคตระที่นะครับกูยี่ร้านถึงกับต้องกลืนน้ำลายแม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตรากายร้อยวิถีดอกบัวแปดกีบด้วยกันก็ยังมีความแตกต่างใช่แล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับและยังเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบเช่นกันแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับยู่เฉิงไห่ตัวเขานั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยด้อยกว่ายู่เฉิงไห่กูยี่ร้านนะครับไม่ต้องการที่จะสู้กับคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจเช่นนี้ยู่เฉิงไห่นะครับหันหลังกลับมาช้าๆก่อนที่จะมองไปที่กูยี่หราน กูยี่หรานหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่อย่างนั้นสินะยะยะยู่เฉิงไห่ ทันทีที่กูยี่หรานพูดจบนะครับยู่เฉิงไห่ก็ใช้ฝ่ามือของตัวเอง ตูมกูยี่หรานป้องกันการโจมตีด้วยแขนก่อนที่จะสะดุดถอยหลังกลับไปหลายก้าวยู่เฉิงไห่ส่ายหัวเฮ้อแม่ทัพใหญ่มีดีแค่นี้น้อยแง่เจ้าเจ้า ยู่เฉิงไห่โจมตีอีกครั้งพลังฝ่ามือของเขานะครับผลักไปข้างหน้า จู่โจมไปทางแขนของกูยี่รานอย่างแม่นยำพัวกูยี่รานนะครับถอยหลังไปอีกห้าก้าวอยู่เฉิงไห่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมเจ้ากล้าที่จะท้าทายจินถิงซานด้วยพลังแค่นี้อย่างนั้นสินะ ข้าข้าอยู่เฉิงไห่โจมตีเป็นครั้งที่สามตูมด้วยการโจมตีครั้งนี้นะครับทำให้กูยี่รานเสียหลักตัวเขานะครับลอยขึ้นไปบนฟ้า ก่อนที่หันหลังกลับไปต้องหนีมีแต่ต้องหนีเท่านั้นช่วงเวลานี้นะครับกูยี่รานกำลังจะหนีอยู่เฉิงไห่นั้น จ้องมองตามหลังอยู่นะครับช่วงเวลาที่กูยี่รานมองเห็นยู่เฉิงไห่ตัวเขารู้ได้ทันทีว่าตัวเองไม่อาจที่จะเอาชนะได้การหนีจึงเป็นทางเลือกเดียวเท่านั้นกูยี่รานที่คิดแบบนั้นก็ได้บินขึ้นไปในอากาศพลังแผ่สวรรค์นะครับได้มาห่อหุ้มร่างกายพร้อมกับดอกบัวแปดกีบของเขาเอาไว้เฮ้อเจ้าจะคิดหนีอย่างนั้นสินะ นี่มันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้นอยู่เฉิงไห่นะครับเวียงกระบี่นินโลหิตออกไปอย่างรุนแรงกระบี่ดินโลหิตนั้นได้หมุนรอบตัวเองก่อนที่จะพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับกระบี่นินโลหิตได้เคลื่อนตัวของมันได้ด้วยความเร็วที่มากกว่ากูยี่รานกระบี่นินโลหิตนะครับเมื่อลอยไปครึ่งทางมันก็ได้ปล่อยพลังงานหมุนออกมานะครับพลังงานจากการหมุนอันทรงพลังออกมามันคือพลังจากเคล็ดวิชาที่เลื่องชื่อของตัวเขาใช่แล้วนี่คือวิชาเคล็ดวิชาอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดพลังแสงดาวสวงสวรรค์แห่งความมืดนั่นเองต้นไม้และพืชพันธุ์ทั้งหมดนะครับในระยะ สี่ร้อยเมตรนั้นถูกทำลายโค่นล้มด้วยพลังมหาศาลในทันทีในที่สุดพลังแสงดาวดวงแสงดาวจากสวงสวรรค์แห่งความมืดก็ได้ตัดผ่านร่างของคูยี่รานไปชั่ว ร่างอวตารของคูยี่รานเกิดรอยร้าวนะครับตัวเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเก็บร่างอวตารที่มีไปใบหน้าของคูคูยี่รานนะครับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตัวเขานะครับเตรียมพร้อมจะป้องกันตัวในขณะที่ยู่เฉิงไห่ใกล้เข้ามา ข้าข้าไม่ได้ต้องการที่จะต่อสู้กับเจ้า การต่อสู้น่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการหรอกนะยู่เฉิงไห่กล่าวเขาเดินมาข้างหน้านะครับพร้อมกับเอามือไขว้หลังและเดินตรงไปยังกูยี่หรานกูยี่หรานเป็นถึงหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์ในขณะที่ยู่เฉิงไห่เป็นเจ้าสำนักอเวจียังไงซะยู่เฉิงไห่ต้องพิชิตเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ถือว่าเป็นศัตรูกันแล้วพวกเขานั้นจะไม่ต่อสู้กันได้ยังไงกูยี่รานเดือดดาลด้วยความโกรธข้ายอมรับว่าพลังฤทธิ์ของเจ้าสูงส่งกว่าข้าแต่ถึงแบบนั้นเจ้าก็ไม่ได้ เจ้าก็ไม่ได้เปรียบอะไรข้าหรอกนะตาหากพวกเราต้องต่อสู้กันจนตัวตายอยู่เฉิงไห่นะครับมองไปที่กูยี่รานที่ ราวกับหมาป่าที่กำลังมองเหยื่อเหอ งั้นเหรอของอย่างนี้นะไม่ร้องไม่รู้หรอกนะอยู่เฉิงไห่พูดจบนะครับสะบัดข้อมือขว้างขวาปุ๊ฟกระบี่นินโลหิตได้หมุนตัวกลับอีกครั้งนะครับปราณกระบี่กระบี่พลังงานถูกสร้างขึ้นมานะครับพลังงานทั้งหลายที่ดูลึกลับและแปลกประหลาดในเวลาเดียวกันกูยี่รานไม่ได้คาดคิดว่ายู่เฉิงไห่จะโจมตีในทันทีแบบนี้กูยี่รานเห็นแบบนั้นนะครับปรับท่าที ของตัวเองอย่างรวดเร็วพลังแผ่สวรรค์ได้ขยายขึ้นอีกครั้งในเวลาเดียวกันยูเฉิงไห่ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วดุจสายฟ้าฟาดนะครับมันเป็นความเร็วที่เหนือไปกว่ากระบี่นินโลหิตที่เหนือไปกว่าความเร็วของกูยี่รานอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำไปสุดยอดวิชาเคลื่อนย้าย เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวนะครับยูเฉิงไห่ก็ปรากฏอยู่ต่อหน้าของกูยี่หรานฟุฟ ตัวเขาได้โจมตีฝ่าย ตรงข้ามด้วยฝ่ามือในทันทีตูม พลังฝ่ามือกระทบเข้ากับหน้าอกของกูยี่หรานกูยี่หรานกระเด็นลงไปกระแทกกับพื้นตูมกูยี่หรานนะครับกระเด็นจนไปชนเข้ากับต้นไม้กระบี่นินโลหิตไม่ได้โจมตีแต่อย่างใดมันได้บินกลับมาในมือของยูเฉิงไห่แทนกูยี่หรานเอามือกดหน้าอกของตัวเองนะครับยูเฉิงไห่ตอนนี้เขามองไปที่ยูเฉิงไห่อย่างตื่นตกใจแม้ว่าการโจมตีนี้จะไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะครับแต่มันก็ถูกควบคุมอย่างดีเห็นได้ชัดว่าชายคนนี้มีประสบการณ์การต่อสู้ที่ดีมากแค่ไหนยูเฉิงไห่พูดต่อเจ้านะไม่ละอายตัวเองบ้างเหรอหนึ่งในแปดแม่ทัพใหญ่กำลังกลั่นแกล้งชายชรานะ กูยี่รานนะครับอยากจะบอกว่าตัวเองก็เป็นชายชราเช่นกันหวังซื่อเจียอึดอัดเล็กน้อยนะครับที่ได้ยินคำพูดของในส่วนของยู่เฉิงไห่ยู่เฉิงไห่ยังคงเดินหน้าต่อไปดวงตาของกูยี่รานแดงก่ำในขณะที่พูดกลับมาเจ้าก็แค่พวกฉวยโอกาสซ้ำคนเจ็บก็เท่านั้น ถ้าหากเจ้าคิดแบบนั้นข้าจะเปิดโอกาสให้เจ้าโจมตีข้าได้สามกระบวนท่ายู่เฉิงไห่ได้ยื่นมือนะครับข้างซ้ายออกมาตัวเขากำลังทำท่าทีเชื้อชวนนั่นเองเจ้าพยายามดูถูกข้าอย่างนั้นสินะในตอนนี้นะครับกูยี่รันก็ได้ตระหนักถึงความแข็งแกร่งของยู่เฉิงไห่นะครับยู่เฉิงไห่ได้อ่ายู่เฉิงไห่สามารถสังหารตัวเขาได้ด้วยกระบวนท่าเดียวแน่แต่ถึงแบบนั้นยู่เฉิงไห่กลับไม่ทำ อืมยู่เฉิงไห่พยักหน้าทหารน่ะฆ่าได้ยามไม่ได้ เฮ้อคนบางคนน่ะไม่ควรฆ่าให้ได้รับความเคารพหรอกนะยู่เฉิงไห่กล่าวย่อมได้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 กูยี่รานนะครับได้พูดคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูเหมือนว่าตัวเขานั้นใกล้ที่จะจิตใจแตกสลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบเก้าเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในตอนที่ห้าร้อยห้าสิบกับชื่อตอนเยียวยาก็บอกได้เลยนะครับการปรากฏตัวอันสุดเทพของยู่เฉิงไห่นานทีปีหนนะครับเราจึง เราถึงจะได้เห็นยู่เฉิงไห่นั้นมาทันเวลาในการช่วยจินถิงซานเออจะบอกว่ามาทันเวลาก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าลู่โจของเราก็จัดการตบหลิวเก๋อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าหากในส่วนของยู่เฉิงไห่มาถึงที่นี่ก่อนที่ลู่โจจะตื่นแล้วได้รับมือกับหลิวเก๋อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายู่เฉิงไห่ปะทะเข้ากับอดีตจักรพรรดิยงโชเขาจะรับมือไหวหรือเปล่าถ้าดูจากความสามารถนะครับเขาสามารถเล่นงานในส่วนของหวางซื่อเจียได้อย่างง่ายดายซึ่งยู่เฉิงไห่ของเราเองก็แข็งแกร่งกว่าหวางซื่อเจียนะครับอันนี้พอๆกันและสูสีกันแต่พอบวกกับพลังไอ้เครื่องรางนู่นนี่นั่นเข้าไปเนี่ยดูเหมือนว่าจักรพรรดิหลิวเก๋อเนี่ยจะเป็นต่ออยู่นะครับหนำซ้ำถ้าอ้างอิงจากคะแนนของระบบนะครับที่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบเนี่ยถูกสังหารก็จะได้รับแต้มบุญแค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเนาะ ส่วนไอ้หลิวเก๋อที่ตายไปนะครับ ลู่โจกลับได้รับคะแนนจากระบบมากถึง สองพัน แต้ม นั่นแสดงว่ามันเป็นระดับพลังที่อยู่เหนือขึ้นไปกว่าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบนะครับ อาจจะไม่ถึงผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบดี อาจจะเป็นอารมณ์แบบอยู่ระหว่างช่วงนั้นนะครับแปดกีบครึ่งอะไรประมาณนั้นเนาะ อยู่ช่วงระหว่างแปดกีบกับเก้ากีบ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้ายู่เฉิงไห่มาเร็วกว่านี้ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างน้อยๆวันนี้ก็ดีนะครับที่เขาเลือกที่จะมาก็พอได้ช่วยให้กับหวังซื่อเจียที่เขาอุตส่าห์มาเป็นกำลังให้ในตอนที่ลู่โจของเรานะครับ นอนหลับพักผ่อนอยู่ ก็ดีแล้วแหละครับ อย่างน้อยๆศิษย์อาจารย์ก็ได้มีความสัมพันธ์อันดีกันเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดไม่ใช่ใครอื่นนะครับ เป็นห่วงเย่เทนซินมากกว่า แม้กระทั่งพลังของเคสอักษรสวรรค์ที่ลู่โจใช้นะครับ ยังไม่อาจรับประกันว่านางจะสามารถรอดชีวิตได้ ในข้างต้นเนี่ยสามารถทำให้นางนั้น <coughs> ไม่ตายในทันทีได้นะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าอาจจะสูญเสียวรยุทธ์หรือ ต้องเป็นเจ้าหญิงนิทราหรืออะไรยังไงนะครับ หรือท้ายที่สุดแล้วนะครับ ด้วยพลังวิเศษของชนวิสุทธิ์หรือก็คือเผ่ามนุษย์เผือกนะครับ นางจะสามารถอัพเลเวลคืนพลังของตัวเองกลับมาได้อีกครั้ง เดี๋ยวมาเอาใจช่วยกันในตอนหน้านะครับ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ สองสาม คลิปที่ผ่านมาเนี่ยมีคนคอมเมนต์กันเยอะแยะเยอะแยะนะครับ เวลาเห็นแล้วแบบอือหือมันช่วยเปิดกั้นการมองเห็นให้เรามากมายนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างมากครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ